สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Crossover ซึ่งมาเริ่มกันเลย มาทุกคน Nope วันนี้มาเลือกตัวละครเธอเร็ว มาเลือกให้เลือก Cross Game Crossover สำหรับ <gasps> มีอีกเยอะ ง่ายนะเนี่ย คิว 20 คิวเอง 17 คิว 5 คิว 3 คิว ง่าย 1 คิวแค่นี้เอง มาเธอเป็นตัวอะไร อันนี้มันเธอมาเลือกดิเธอเป็นตัวไหน ดีมาเร็วมินดี้มาเลือกแป๊บนึง มาเร็ว เด้ ทุกคนรอแป๊บนึงก่อนนะ ดีมาเร็ว มาเร็ว ทุกคนมินดี้เข้าห้องน้ำอยู่นะมินดี้มาเร็ว
เออ
โรเธอเป็นตัวอะไรนะ ว่าเธอเป็นตัวอะไร เธอเป็นตัวไหนให้เลือก
อะไร
ให้เธอเลือกเธอเป็นตัวไหน เป็นตัวไหน
อะไร
Brick Battler Chestnut
ปีเน่เน่
Noble Bacon
อันนี้คืออะไร
The Brick Battle
แต่บิ๊กแบดเอาดิ
โอเคกด play ดิอันนี้ยังไม่ปลดล็อกก็ play ดิ มาหาอาจารย์เบคอนบนนี้มา เดี๋ยวเราเดินให้เราจะได้โชว์เธอ
ไม่เอาฉันอยากโดนเองมันไม่สนุก ฉันอยากโดน
ไม่เราจะพาเธอไปที่ safe zone
เอ๊ะ คิมิโนะ คิมคาวาอิมาก
อ้าวเราหายตัว อยู่คนละเซิร์ฟเหรอ แล้วอยู่บนนี้นี่
อยู่ข้างหลังค่ะ
อ๋อเลือก map The elevator เราเลือก elevator
เออเอาดีกว่า เอาดิพึ่ง
เราโดนฆ่าโดยนโปเลียนกาย
ใครอโพเลียนกาย
ก็ไอ้นี่คนเนี้ย
Excuse me.
เริ่มเลยเราเป็น The Bacon Master มาหาเราเร็ว เรามีอะไรจะโชว์
พูดดังๆหน่อยนะ เสียงดังมาก นี่ ฉันอยู่ข้างบนเนี่ย
Bro เธอทำระเบิดเหรอ เธอกล้ามารบกวน The Bacon Master เหรอ ข้างหลังเธออะ
ว้าย
ลุมคนนี้กันก่อนหมายถึงเดี๋ยวเราฆ่าเองนะ เดี๋ยวฆ่าคนนี้เอง เดี๋ยวฆ่าคนนี้เองดูเราสู้ The Bacon Master bro หยุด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 อย่า นี่คิวเรา
เราจะฆ่าคนนี้
เดี๋ยวค่อยจัดการเธอทีหลัง เธอฆ่าคนของเธอดิ Yes เราใกล้ได้คิวแล้ว
ฉันได้คิวผัวคนนี้
Yes เราปลดล็อก skin เยอะๆมันเด้มันเด้ศัตรูเธอคือเรา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ฉันฆ่าคนนี้อยู่หยุด
เออก็ได้ก็ได้เธอ เขาหายคนนี้
เบะ
เธอได้คิว ศัตรูของเธอคือคนนี้ มาสู้กับ Bacon Master สิครับ มา basketball dribble Would you like a battle Would you like a cup of tea? โอ้ ลืมไป โอ้ no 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 no
โง่จิ๋วมาก เดี๋ยวนะ
มาเดี๋ยวนะยังไงอะ ออกมาดิมาดิเธอกล้ามาจานเบคอนมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรอแป๊บนึงขอชิปล็อกก่อน อ๋อโอเค ทำไมในเกมนี้มันไม่มีอันนี้อ่ะ คืออะไร
มาดิ มี alternative ด้วย
ไม่รู้เรื่องอ่ะ ฉันไม่รู้เรื่อง
ก็กด F เพื่อบล็อกแล้วก็ใช้ skill แค่นั้น กด shift lock เธอเปิด shift lock ยัง
เปิดแล้ว
กด shift ดิ กด W สองรอบเพื่อวิ่ง
แล้ว shift lock อะ
ก็กด shift lock
ไม่ได้
มา ก็บอกแล้วเธอเปิด shift lock ยังเธอปิดอยู่มาดิ เธอสามารถถ้าเธออยากได้ท่าแรงขึ้นเธอกด G ตอนมันจะนานขึ้น โอ้ย มาดิมาดิเธอก็มาแบบ รบกวนอาจารย์เบคอนเหรอฮะไอตัวไม่
อืม
มาดิ ไม่กดบล็อกบ้างเลยเหรอ ถ้าเธอไม่กดบล็อกงั้นบ๊ายบาย เธอสามารถกด G เพื่อสวิชกลับไปได้ <coughs> แบบบางอันดีกว่าเมื่อใช้เป็นแบบแรงบางอันดีตอนแบบไม่ใช้แบบแรงเข้าใจปะ <coughs> เฮ้ยเราได้ skin สำหรับเบคอน emote skin เราได้ emote skin สำหรับเบคอน
อ่า เราดูใน
มาดูกัน emote skin สำหรับเบคอน
shop สิเราดูใน shop ไม่มีอะไรเลย
มาเรากลายเป็น emote
แล้วก็กด shop
นี่เรากลายเป็น emote เบคอนแล้วเราแบบนี่อะไร
ไหน skin
ไม่เธอก็ไปที่ตัวละครเธอ ตัวละครกด play ดิ
อยากได้ skin
ต้องทำแบบหลายอย่างแบบอันนี้แบบฆ่าคนอะไรแบบเนี้ยมาดิเอ๊ะเธอเลือกตัวนี้เหรอ
อะไร ฉันไม่ได้เลือกตัวนี
ไหนๆก็แล้วเธอลองใช้เบคอนมา
้ เธอเป็น
เราเป็น emote เบคอนเฮ้ยหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ
อีโมเบคอนในบุคเคเว่นไง
เราเป็น emote ก็เป็นเพราะเธอนั่นแหละ เราเป็น emote เหรอ
มีอีโม
มาดิฮะ อันนี้เธอจัดการเราไม่ได้
เบคอนอีหมูอะ
โอ้ย ตาเราบ้างล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ทำอะไรเราไม่ได้
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยคนนี้
เราสู้กับคนนี้เองคือสู้กับคนแดงๆคนนั้นไป
อุ้ยเลือดเธอใกล้หมดแล้วอันนี้ฉันเป็นคนฆ่าเอง
หยุดหยุดหยุดอย่ามาลุมเรามิงั้นเธอจะregret นะ แน่ เธอจะ regret อย่างแน่นอน เธอจะ regret เราไม่ได้เตือนเราเตือนเธอแล้วนะเฮ้ย เธอจะ regret ถ้าเกิดเธอฆ่าเรา
เย้
เธอได้ emote skin ได้เธอจะ regret เบคอนจะเปิดร่างแท้ เธอจะโดนแน่
จริงเหรอ
มาสิครับ แน่เราเตือนเธอแล้วนะ แต่เธอก็แค่ไม่ฟัง
โอ้ เราขอลองดูดิ แล้วโคง skin ฉันอยากได้
แล้วเราเข้า
ฉันปวดร้องเนี่ย
ต่อไม่
แล้วโคงอันนี้คือ skin มันต้องใช้อะไรเนี่ย อันเนี้ย
ก็ใช้ได้อ๋อ ก็ต้อง land 15 water liquid move
คืออะไรอ๋อเหลือ เราลองเป็นเบคอน
Mindy guest challenge you to a battle กดดิ play ดิ กลับดิ
อีโม
กด play ดิ มาดิ มาสู้กันดิ คนเขาขึ้นไปแล้ว ตามลงมาดีแน่จริงก็ไม่ข้างหลังอะ ฮะ โอ้
ฉันกำลังเดินสวยเลยยะ
Yeah. Hello, would you like to log in into Roblox or be a guest?
Looking into blah blah blah.
พูดดังๆหน่อย
Walk into
เอ้ยเดี๋ยวฟังเรา Would you like to log in into Roblox or be a guest?
Yes. Guess. No, no, no.
Bro, just tell me. เออเธอจะเลือกรหัสเธอหรือว่าเป็น guest?
เป็น guess
แต่รหัสเธอจะถูกลบหมดเลยนะ เลือกแล้ว
เนี่ยรหัสฉันก็ได้
โอเค wrong answer, guess on top, bro. ในเมื่อเธอตอบผิด
ก็
เธอจะโดน guess
เธอบอกว่ารหัสฉันจะหายบลาบลาบลาของเธอ
ไม่ใช่ไงก็เธอเลือกผิดก็ เธอเลือกคำตอบที่ผิดคราวนี้เธอจะโดนเราแน่
โหไม่
Oh no. ในเมื่อเธอเลือกคำตอบผิด เธอจะโดนเรา terminated. Guess are the best, bro. ลงไปในหลุมสิแล้วเธอจะเจอเรา อย่างแน่นอน
ไหนเธอ
เบนเน่เราได้ยินเธอเลือกคำตอบที่ผิดนะ Too easy. ว่าไปไหน มาดิ
โอ้
<laughs> พังเอง มาดิ
อืม
จะหนีไปไหนอะฮะ สวยเธอโดนสตัน อ๋อน่ารำคาญ มาเซ่บรัชเพราะมีคนแย่งคิวเรา หนีไปไหนอะ มีคนจะแย่งเราอ่ะโคตรแย่เลยอ่ะ
หนีแล้วจ้า
ไม่ได้หนีหรอก คนทีมเธออยากจะฆ่าเธอ
ทำไมเขาอยากจะฆ่าเราขนาดนั้นนะ
โบรคนนี้จะแย่งคิวเรา เธอลบหลู่เกสเธอก็ต้องโดน
ลบหลู่มากมั้ง
อย่าวิ่งหนีสิ
แค่นี้เองแค่ พูดคำตอบผิดก็
หยุดวิ่งหนี เราได้คิวยากมากเพราะมี annoying runners ในทิปมันบอกว่าไม่ต้องไปสนพวกนี้
<laughs>
เราไปสนพวก runners bro เธออยู่ไหนเนี่ย
อะไรก็ฉันเก่งเกินอ่ะ
นั่นมัน skill เหรอ โอ้ยจะวิ่งไปไหน
ไม่เราอยากลองขึ้นไป
แน่โดนแน่ วิ่งมามันเลยจะหนีไปไหน
เดี๋ยวนะกดผิด
มาดิ
ไอ้
มาสิ Bro what the heck
นี่คือพวกลูกน้องฉันเองฉันลืมบอก
โยจะหนีไปไหน ทีมเธอกำลังแพ้แล้วเธอรู้
แล้วใครจะอยากโดนสู้
ก็มาสู้กันดีๆเนี่ย
นี่แน่ เอ้ยไม่โดนไม่โดน เอาไม่โดนด้วย
โรทีมเธออยากจะฆ่าเธอ โอ้ยเขาจะแย่งคิวเราอ่ะ
น่ารำคาญอ่ะ
เฮ้ย เรา reset เราได้ตัวใหม่ เธอเก่งตัวอะไรสุดอะเด้ นี่ได้ Speed Runner อ๋อ when did you start playing Roblox? When did you start playing Roblox? ปี2021
ไม่รู้ว่าจะไม่ได้
ก็2021เราหาเธออยู่นะมินดี้เธอวิ่งหนีเราไม่ได้แล้วนะ เธอวิ่งหนีเราไม่ได้แล้วนะ
หุยเท่มาก อันนี้ฉัน ทำเธอได้หลงวัวแน่ ว่าไงนะคุงอยู่ไหน
มาสิ
ไปไปตู้ไปไปปีไปไป ไปปี ดูนะนะคุงดูนะ
โอ้ย มัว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 ซัวซัวมัวมัว
เห็นไหมสมใจยัง
รอเราไม่เห็น
โอ้ยไอคนพวกนี้อ่ะ
เราเปลี่ยนอวตาร ไม่หมายถึงเปลี่ยนตัว ได้มินดี้ถึงแม้เธอจะจัดการเบคอนธรรมดาได้ แต่เธอชนะ Man Face Power ไม่ได้หรอก Man Face Power on top G
Well, stop act like you กลัวที่
เธอนั้นได้จัดการเกสกับเบคอนเพื่อนๆของเรา ครั้งนี้เราต้องแก้แค้น เอ้ยยกเว้นอีโมเบคอนไม่ใช่เพื่อนของเราแต่ว่าเราต้องแก้แค้นพวกเขา เราต้องแก้แค้น
แก้แค้นพวกเขา
เพื่อเราต้องฆ่าเธอ เพื่อเกสกับ เบคอนที่เธอได้จัดการไป ส่วนอีโมเราไม่รู้ Please bro let me get the kill จะวิ่งไปไหนฮะ เธอหนี The Bacon Army ไม่ได้หรอก <laughs> GG bro GG ง่ายมาก บ๊ายบาย เราไม่รู้นะว่าชนะ
บ๊ายบาย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
<coughs> เราไม่รู้ว่าชนะเราได้อะไรแต่เรา รอชนะ
เท่มาก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย